สวัสดีครับน้าเปี๊ยกเล่าบอลนะครับวันนี้นาจะมาพูดถึงประเด็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับที่เพิ่งจะจับฉลากแบ่งสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีใครพบใครบ้างเรามาฟังกันนะครับไปที่คู่แรกฮะสิงห์บลูหรือว่าเชลซีแชมป์เก่านะครับพบกับราชันชุดขาวหรือว่าเรอัลมาดริดฮะเป็นศึกระหว่างอังกฤษกับสเปนนะโคจรมาเจอกันมันแน่นอนสำหรับทีมใหญ่กับทีมใหญ่แบบนี้นะฮะมาที่คู่ที่2ฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าเรือใบสีฟ้าพบกับแอตเลติโกมาดริดหมีขาวนะฮะเป็นศึกอังกฤษกับสเปนพบกันอีกเช่นเคยนะคู่นี้มันแน่นอนนะทีมใหญ่กับทีมใหญ่โคจรมาเจอกันที่ยิ่งไปกว่านั้นนะคู่นี้ไม้เบื่อไม้เมากันมานานนะมาที่คู่ที่3ฮะม้ามืดจากสเปนส่งเข้าประกวดฮะบีอัลเรยันพบกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกฮะเป็นศึกระหว่างสเปนกับเยอรมนีฮะไม่รู้ว่าเบียลเรยันมาลึกขนาดนี้ได้ยังไงฮะเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะไปได้ไกลกว่านี้หรือเปล่ามาที่คู่สุดท้ายครับโปรตุเกสส่งเข้าประกวดฮะเบนฟิก้าฮะพบกับลิเวอร์พูลหงแดงฮะทีมจากเกาะอังกฤษฮะเราก็ต้องมาเอาใจช่วยครับว่าทีมไหนจะเข้ารอบและเข้าชิงฮะสำหรับใครที่ชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฮะมาเอาใจช่วยกันนะฮะอย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้สนใจแนวทางบอลที่เด็ดบอล @ID Line GURU88S แล้วเราจะกลับมาพบกันนะใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ